สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ยืนยันว่าได้ทำหน้าที่เป็นกลางแล้วส่วนการเปิดภาพโดยไม่เบลอหน้าในที่ประชุมเป็นไปตามหลักเกณฑ์กระบวนการตรวจข้อมูลว่าตนไม่ได้บอกว่านายพิเชษฐ์ไม่เป็นกลางแต่วิธีคิดที่จะมาอ้างระเบียบสภาซึ่งค้านกับกฎหมาย PDPA ที่เป็นพระราชบัญญัติไม่ได้ตนก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ใช่ว่าคุณดูแต่รูปคุณต้องดูเนื้อหาความเสียหายตนไม่อยากจะเถียงแต่ในเมื่อบอกมาอย่างนี้ตนอาวุโสที่มีสติมีสมองการที่จะกระทบบุคคลอื่นต้องฟังเนื้อหาในการอภิปรายว่าผู้ที่มีรูปจะเสียหายหรือไม่ส่วนที่นายพิเชษฐ์ระบุว่าสามารถไปพูดคุยกันข้างนอกได้นายชาดากล่าวว่าก็ไม่ทราบจะท้าไปต่อยหรือไม่พร้อมหัวเราะและบอกอีกว่าตนคุยเฉพาะในเรื่องของงานแค่นั้นแต่ถ้ายังไม่ยอมรับการกระทำที่ไม่ถูกต้องตนก็ไม่มีอะไรจะคุยด้วยสำหรับเรื่องนี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงความเหมาะสมใครไม่ถูกได้กระทำก็ไม่ทราบส่วนที่มีภาพว่าเดินไปคุยกับนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนั้นเป็นการเคลียร์ใจใช่หรือไม่นายชาดากล่าวว่าไม่ได้เคลียร์ผมบอกว่าคุณไม่ชัดเจนคุณทำแบบแอบแฝงไม่ใช่ลูกผู้ชายส่วนกรณีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ท้าให้เปิดหลักฐานว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังม็อบเด็กนายชาดากล่าวว่าตนจะต้องไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศตนเปิดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ขอให้ถามมาในระบบตนจะตอบในระบบเนื่องจากต้องอ้างอิงบุคคลที่3ส่วนจะเป็นพรรคไหนนั้นใครอภิปรายชัดเจนก็คนนั้นแหละและย้ำว่าไม่มีพรรคอื่น
กลางนะแต่วิธีคิดเนี่ยแล้วจะมาอ้างระเบียบสภาเนี่ยกฎหมาย PDPA เนี่ยคุณไปค้านกับ คุณจะไปเอาระเบียบสภาไปชนะพรบไม่ได้นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ใช่คุณดูแต่รูปคุณต้องดูเนื้อหาความเสียหายผมไม่อยากจะเถียงนะครับแต่ในเมื่อบอกมาอย่างนี้ผมอาวุโสแต่อาวุโสที่มีสติมีสมองนะครับคนทำงานต้องมีสติและมีสมองการที่จะกระทบบุคคลที่อื่นคุณต้องฟังเนื้อหาในการอภิปรายว่าผู้ที่มีรูปเนี่ยมันยังไงนะครับคุณต้องถามต่อไปนี้ผมก็จะเอารูปคนที่ว่าขึ้นได้ระเบียบสภาขึ้นได้แล้วผมด่าได้ใช่ไหมอย่ามาเถียงกันเรื่องแบบนี้ผิดต้องยอมรับผิดคุณอย่ามาอ้างอะไรคุณต้องอ้างว่าความเหมาะสมการทำงานต้องมีวิจารณญาณในเมื่อเกี่ยวกับบุคคลอื่นของพรรค